เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วกับรถเก๋งผ่อนถูกๆ เพียงเดือนละ 4,500 บาทครับผมกับ NISSAN NOTE 1.2V ปี 2017 คันนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีเอารถทรง 4 ประตูมาแนะนำนะครับ แต่ทรงนี้เป็นทรง 5 ประตู ต้องบอกได้เลยสีสันสวยงามมากๆ เป็นตัวรถสีดำนะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับผม และที่สำคัญกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีคิ้วโครเมียมตัดมาให้ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ตัวนี้ล้อแม็กขอบ 15 จากโรงงาน และยางยังใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ 3 งานสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกได้เลยนะครับ กระจกนะครับ พับปรับไฟฟ้า มือเปิดเป็นแบบโครเมียมทั้ง 4 บาน และกุญแจเป็น smart keyless นะครับ กดและเข้ารถได้เลย และที่สำคัญตัวนี้ที่เติมน้ำมันอยู่ด้านนี้ นี่นะครับ ผมเคาะไว้ให้แล้ว และตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะครับ มีตัวปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายเปิดง่ายๆ ตัวนี้แบบพับแบบ 100% พับแบบนี้ได้เลย สามารถ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการขายของสามารถเก็บของสัมภาระได้กว้างมากๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถคันนี้กันครับ ตามไปต่อไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องผู้โดยสารของ NISSAN NOTE คันนี้แล้วนะครับ ต้องบอกได้เลยตัวนี้เป็นวัสดุนะครับที่ทำออกมาเป็นพลาสติกโทนสีดำนะครับ ส่วนเบาะนะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำตัดกับสีขาวนะครับ เดินด้ายมาแบบสวยงามมากๆเลย แล้วก็ภายในและบนหลังคานะครับ ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าสวยงามมากๆเลย สวยงามแบบไหน เพราะมันไม่มีรอยเจิมรอยยัน พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน มีแอร์แบ็กฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะครับ และที่สำคัญแผงประตูนะครับ แผงประตูมีตัวอะไรบ้างก็คือตัวกระจก บานเลื่อนตรงนี้นะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นแบบออโต้ขึ้นสุดลงสุดนะครับ มีล็อกกระจก มี central lock มาให้ ตัวนี้เป็นปุ่มกด push start จะอยู่ด้านนี้ ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการลื่นไถล auto off นะครับผม แล้วก็กระจกพับปรับไฟฟ้าจะอยู่โซนนี้ และระบบแอร์เป็นแบบแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ออโต้ตรงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบรกมือนะครับผม แล้วก็ฟอนวิทยุสามารถเชื่อมต่อ FM CD แล้วก็ AUX ใช้งานได้หมดนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าภายในตัวนี้กว้างมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัว ก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวมา มันจะได้คนละแบบนะครับ แล้วเดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ NISSAN NOTE คันที่เป็นต่อมารีวิววันนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับ คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 4,500 บาทนะครับ ลูกค้าที่มีเงินเดือน 12,000 บาทขั้นต่ำสามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลยนะครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับ และที่สำคัญนะครับ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับผม ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว และถ้าลูกค้าที่ไม่มีเครดิตล่ะไม่ต้องกังวล เพียงมีสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดถือมาให้ผมดูนะครับ สามารถช่วยดันแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาเลยครับ 099-408-2222 นะครับ รถบ้านพลอยขวัญของเรานะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยครับ รถยนต์มือ 2 รถสวยราคาถูก by รถบ้านพลอยขวัญและฝากเป็นกำลังใจให้เป็นต่อด้วยนะครับ กับรายการรถดีฟรีดาวน์ EP ที่ 41 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเป็นต่อจะรีบติดต่อกลับนะครับ ท้ายคลิป คลิปนี้มีรับประกันหลังการขาย 2 ปีเต็ม ทักมาเลยครับ ทักมาเลย ทักมาเลย